เอ้า โทรศัพท์ใครล่ะเนี่ยมันลืมไว้ตรงนี้ อืม ออฟฟิศก็ไม่มีใครอยู่แล้วด้วย งั้นเดี๋ยวไปให้คุณขวัญละกันเนาะ ฮัลโหลค่ะ
นี่เก็บโทรศัพท์คนอื่นเขาได้อะก็รีบเอาไปคืนเขานะคะไม่ใช่เอามาใช้แบบนี้ค่ะ
ฮัลโหลค่ะเออคุณคะ
คือที่จริงแล้วเนี่ยเก็บได้ก็ควรรีบเอาให้ตำรวจหรือว่าตามหาเจ้าของนะคะนี่อะไรอะปล่อยให้เจ้าของตามหาเองตามกฎหมายอะคุณต้องติดคุกข้อหาขโมยรู้ไว้ด้วยนะคะ
คุณคะเออคือว่าดิฉันเป็น
เป็นอะไรก็เรื่องของคุณค่ะมึงเป็นใครกูไม่รู้แต่ที่กูรู้ๆเนี่ยโทรศัพท์เครื่องนี้มันเป็นของกูไม่ใช่ของมึงมึงไม่มีสิทธิ์เอามาใช้เข้าใจไหม
โอ้ยคุณคะ ช่วยหยุดฟังดิฉันบ้างเถอะค่ะ
ทำไมจะแก้ตัวอะไรไม่ต้องเลยมึงเราไปแจ้งความกันเถอะ
โอ้ยช่วยฟังกันก่อนได้ไหมล่ะคุณก็ที่รับสายช้าเนี่ยก็เพราะว่าใครไม่รู้มันลืมโทรศัพท์ไว้ในห้องน้ำ
อ๋อ จะแอบว่าเป็นพลเมืองดีที่เก็บได้ใช่ไหมมุกเดิมๆอย่าคิดนะว่าจะหนีรอดได้อะมึงนี่มันตอแหลจริงๆกูอะรู้ทันมิจฉาชีพอย่างมึงนะ
คุณฟัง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 ก่อนได้ไหมล่ะ
<laughs> รีบเอามาคืนเดี๋ยวนี้เลยนะคะไม่ไหวเลยจริงๆคนสมัยนี้อยู่ยากขโมยขโมยก็เยอะแยะไปหมดจะมาขโมยของคนอื่นแบบนี้มันไม่ได้นะคะ
โอ๊ย
ฟังจากคนเข้าใจไหม
โอ๊ย ฟังที่คนอื่นเขาพูดบ้างเถอะค่ะคุณก็ที่รับเนี่ยก็เพราะว่าไม่รู้ใครมันมาลืมไว้ที่ออฟฟิศเดอะดราม่าถ้าคุณเป็นเจ้าของอ่ะก็เข้ามาเอาละกัน
เออกูไปแน่เดี๋ยวมึงเจอกูแน่
เอ้าอีห่านี่ วางสายไปละ วันนี้วันอะไรวะเนี่ยหงุดหงิดชิบหายเลย
เห็นบอกว่า รอขวัญเหรอคะ มีเรื่องอะไรอะคะ
ก็ใครไม่รู้อะสิคะคุณขวัญลืมโทรศัพท์ไว้ในห้องน้ำเนี่ยถ้าคุณขวัญมาช้าอีกนิดเดียวนะคะแจมโยนทิ้งไปแล้วค่ะ
ทำไมอะคะ
คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ค่ะคุณขวัญก็เจ้าของเครื่องเนี่ยค่ะมาโทรมาด่าฉันนู่นนี่นั่นบอกว่าฉันเป็นมิจฉาชีพก็อย่างนี้นะคะอย่างนี้นะคะคุณขวัญเรื่องมันก็เป็นแบบนี้ค่ะ
งั้นเดี๋ยวขวัญรอเป็นเพื่อนนะคะ อยากเห็นหน้าเจ้าของ
ได้ค่ะ
ไหน ใครที่เก็บโทรศัพท์ของฉันได้ แกเหรอ
แกจะออกตัวแรงเพื่อ
ก็ต้องออกตัวแรงแหละแกไม่งั้นน่ะเดี๋ยวมันจะคิดว่าเราอ่ะแค่ขู่
อ่ะ นี่โทรศัพท์คุณ
ไม่สำนึกเลยเนาะ เป็นแม่บ้านน่ะเก็บของได้ ก็คงอยากจะได้เป็นธรรมดาเนาะ ดีนะที่ฉันรู้ตัวเร็วก็เลยโทรดักไว้ได้ทัน ทำไมอ่ะบริษัทที่เนี่ยเขาให้เงินเดือนน้อยเหรอเงินไม่พอใช้เลยต้องขโมยของคนอื่นเหรอคะ
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะคุณ
ถ้าอย่างนั้นอ่ะเราไปแจ้งฝ่ายบุคคลกันดีไหม
แน่นอนแกถ้าฉันได้ทำงานที่นี่นะฉันแฉแกแน่
ดี
แหมคุณคะ หน้าตาก็ดีเนาะแต่พอพูดเนี่ยส่อถึงสกุลรุนชาติเลยค่ะ
ไม่รู้ก็อย่าพูดดีกว่านะคะแม่บ้านของคุณเนี่ยเก็บโทรศัพท์ได้แต่ว่าไม่คืนฉันจนฉันเนี่ยต้องโทรตามเองค่ะตั้งใจขโมยชัด
มันไม่ใช่อย่างนั้นเลยนะคะคุณ
ๆถ้าฉันไม่โทรมาเนี่ยแกก็คงได้โอกาสขโมยไปเลยสิ
นี่คุณคุณจะดูถูกน้ำใจฉันมากเกินไปแล้วนะ
อามกูว่าพอเหอะ
ฉันไม่ได้ดูถูกแต่มันเรียกว่าดูออกต่างหาก
เข้าใจนะคะว่าสังคมสมัยนี้เนี่ยมันอยู่ยาก เพราะว่าชอบเอาตัวเองเนี่ยไปเปรียบเทียบกับคนอื่น ทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ยคนอื่นเขาอาจจะไม่ได้เหมือนคุณก็ได้ แทนที่จะขอบคุณเขานะคะที่เขามีน้ำใจเก็บโทรศัพท์เอามาคืนคุณนะคะ
คำพูดดูดีมากเลยอะแต่ว่า ออฟฟิศที่นี่เนี่ยมีรสนิยมการเลือกคนแบบแปลกๆนะคะไม่แปลกใจเลยอะทำไมสังคมที่นี่แบบ ดูต่ำอะ ไทยเราว่าเราสองคนน่ะไม่เหมาะกับการทำงานที่นี่หรอกไปกลับเถอะมึง
อืม สองคนเมื่อกี้นี้ที่มาสัมภาษณ์งานกับเราใช่ไหม
ใช่ค่ะบอสแต่ว่านางลืมของไว้ค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกครับสองคนนั้นมองไม่เห็นแต่ทางองค์กรเรามองเห็นความดีของคุณสองคน ยังไงโอกาสนี้ผมขอเลี้ยงอาหารมื้อสำคัญให้พวกคุณสองคนสักเล็กน้อยเนาะ
ขอบคุณค่ะบอส
ยินดีครับ
ขอบคุณค่ะ เราคิดดีทำดีสักวันก็ต้องมีคนเห็นแหละ